ปันปันใส่เสื้อแหวกอกแซบเต็มตามาทั้งภาพทั้งคลิป ยิ่งโตก็ยิ่งสวยมากขึ้นแถมทวีความแซ่บมากขึ้นด้วยสำหรับนักแสดงสาวสวย ผิวขาวออร่าอย่างปันปันสุทัตตา โดยเฉพาะช่วงนี้ใครที่ส่องอินสตาแกรมของปันปัน จะเห็นเลยว่าแต่ละภาพทำไฟลุกจริงๆ และภาพเซตล่าสุด ต้องบอกว่าเกินต้านจริงๆ เมื่อปันปันหยิบเสื้อสีส้มสุดจี๊ดมาใส่ แต่ซี้ดยิ่งกว่าเพราะว่าถึงจะเป็นเสื้อแขนยาว แต่แหวกตรงกลางอกเห็นผิวขาวๆ งานนี้ปันปันจัดให้เต็มๆ มาให้เห็นทั้งภาพทั้งคลิป เรียกว่าทำชาวเน็ตแทบลืมมองหน้าสวยๆของปันปันไปเลย เสื้อตัวนี้แย่งซีนสุดๆ ยกให้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งชุดสุดแซ่บของปันปัน ที่ใครเห็นก็ยังต้องคอมเมนต์อย่างว่าที่คุณแม่พิต้า ณ พัทลุงยังเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าหูยแฟนดุไหมคะชุดนี้ แล้วปันปันก็บอกว่าไม่เห็น ขอขอบคุณภาพ IG @panpan_sutatta ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ